พอพอใจผลงานไหมวันนี้
ผลงานวันนี้ก็ดีครับเด็กเล่นกันดีครับน้องๆชุดนี้มี character ที่หลากหลายมาก แล้วตอนนี้คือพี่เก่งก็ทำให้เด็กพวกนี้คือแบบมีความเป็นทีมขึ้นเยอะมาก
ๆร้อนมากครับ ทำเด็กเราก็เราเกมสองเนี่ยเออโทษเราโทษคนอื่นใช่ไหมวะ ก็ต้องยอมรับแหละว่า
เราเต็มที่แล้ว
ได้เต็มที่
ก็คือแบบเราลงมารับได้ไม่ทัน
โอกาสที่เราจะเข้าชิงยังมีอยู่
ไม่ได้กังวลเรื่องอะไรแต่เรื่องสภาพอากาศมากกว่ากลัวเด็กๆไม่สบาย
เปิดไม่ดีเปิดไม่ดีครับ เปิดไม่ดีนี่จริงรับความผิดชอบครับกับการเหมือน set line up ใช่ไหมครับเนี่ยถ้าเราจะเข้ารอบเราต้องชนะ
โคตรเดือดโคตรเดือดเลยครับ แบบโคตรเดือดโคตรมัน
เกมนี้เดือดมากพอเช่กับอินจีเกือบต่อยเขาแล้วครับ
Y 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 B L Thailand.
让我们欢迎来自泰国的 K Y B L。这支队伍从泰国规模最大的青年联赛中脱颖而出，并且在全国各地最具天赋的 U 十二、U 十四少年团队。现在，我们来自八十的十六位俱乐部
篮球盛宴即将上演，
来自长三角三角城市
和世界
大展无畏，共耀星途，预祝跃界星途，
越界星途，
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 越界星途，越界星途，越界星途，长三角青少年国际篮球比赛。
邀请赛及嘉年华活动的开幕。首先，请允许我代表
แปด ห้าหก
二号下。
มากินซับก่อนนะครับโอเค เคแรกเล่นวัน โอเคไหมเคสองเคสองเล่นโบ
为两支球队开球。
ชีวิตชีวิตกับปอร์เช่อยู่ฝั่งเดียวกัน ชีวิตกับปอร์เช่อยู่ฝั่งเดียวกัน
比赛开始。首先，第一个回合。
วันนี้ผลงาน วาย บี แอล ของเราเป็นไงบ้างครับผู้บริหาร พอใจไหมวันนี้สองเกมที่ผ่านมา ชุดไหนเล่นดีกว่ากันที่ที่ชอบ ยู สิบสอง หรือ ยู สิบสี่ เล่นดี ยู สิบสี่ เล่นดี ยู สิบสอง ประทับใจไหมชนะขาดเลย แล้วคิดว่าเกมสุดท้ายของวันเราจะรอดไหม รอดนะฝากส่งกำลังใจด้วยบอกคนดูได้ส่งกำลังใจหน่อย แค่นี้เลย เดี๋ยวไปดูกัน พอพอใจผลงานไหมวันนี้
ผลงานวันนี้ก็ดีครับเด็กเล่นกันดีครับผม
เกมที่กำลังจะถึงก่อนรอบห้าโมงวันวันแรกเนี้ย ต่อไปเราเจอใคร
ครับผม เราเจอฮ่องกง
เจอฮ่องกงพ่อได้ดูไหมว่าเขาเป็นไงประมาณไหน
ไม่ได้ดูเลย
ยังยังไม่ได้ดู
ใช่
คิดว่าเราน่าจะผ่านผ่านไปได้ไหม
ต้องดู ได้ครับผม
ได้อยู่นะ
อ่า
น้องๆชุดนี้เป็นไงบ้างในความคิด
น้องๆชุดนี้มี character ที่หลากหลายมาก แล้วตอนนี้คือพี่เก่งก็ทำให้เด็กพวกนี้คือแบบมีความเป็นทีมขึ้นเยอะมากๆดังนั้นเรามีลุ้นแน่นอนแล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้เดี๋ยวดูกัน
ได้ได้ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเป็นแมตช์แมตช์เอามาคุยกันเป็นแมตช์แมตช์ไปอ่ะเดี๋ยวรอดู
ใช่ เราดู
สองคนนี้พอคัดมานี่ใช่ไหม ให้ได้ให้นะ อ่านจังหวะดีๆ อ่านเกมดีๆ ผมไม่สามารถลงไปเป็นจอยสติ๊กให้คุณได้ ถ้า you เกมนำ you ต้องเล่น เวอร์ เวอร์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 แล้วจบที่ point guard ยกเว้น you จะมีมี space พอที่จะทำได้หรือยังถ้า you มี space มันว่าง you ทำได้เลย แต่อยากให้ take time ใช้เวลาใช้เวลา คุณจะต้องเข้าไปที่เอ่อนี่เกินไปเจฮิม เอเมส เอเมสเจฮิมเอเมสยืนคู่อย่างนี้นะอย่างนี้นะ พอเรียกตรงนี้ปั๊บลงไปเลย วิ่งมาเจสกินให้ฮิมออก โพสได้โพสโพสไม่ได้ขึ้นมาสกีดูข้าม ดูฮิมว่างเปล่าผมมีเวลาน้อยสองครั้งผมจะขอ เมตรเมตรมาลูก ภูผาต้องวิ่งตามบอลขึ้นมาครับชิวอีกชิว YBL Thailand on three one two three
วันแรก สองเกมสบายสบาย
วันแรกเหนื่อยนะ
เอาอากาศก่อน
อากาศแย่มากร้อนมากทำทำเด็กเราเราเกมสองเนี่ย
ยมนะ เออ
หน่อยเลยเอางี้ดีกว่าเสียเสีย
เออมันมันเฉามันเฉาจริง
ใช่มันเฉาเลยครับไม่เหมือนเกมแรกเกมแรก energy นะ
อืม ยังพลังเต็มเต็มอยู่
full energy แต่เกมสองเมื่อเกมแรกเราชนะนะ
เออ ใช่
เกมแรกชนะ
วันเกมแรกเราชนะจีน
ชนะจีน
เออเกมสองเราเจอฮ่องกง
ใช่แต่ฮ่องกงที่ที่ดีกว่าจีน
อืม
ต้องบอกว่าทีมนี้น่าจะดีกว่าจีนแล้วก็น่าจะดีที่สุดในสาย
อืมในฝั่งเรา
แต่จริงๆเราสู้ได้เราสู้ได้
มันเป็นจังหวะของเกมนะผมว่า
เออสู้ได้เยอะด้วยแต่มันเป็นมันเหมือนกับว่าวันนี้คือมันอาจจะไม่วันไม่ใช่วันที่ดีของเรานะเราอาจจะโทษฟ้าโทษฝนไปหน่อยโทษแดดโทษลมอะไรไปบ้างแต่ว่ามันทำให้เราเด็กเราแบบว่ามันมันมันเหนื่อยเมื่อวานเดินทางมาถึงกลางคืนกว่าจะได้ห้อง
อืม เย็นละเออเย็นค่ำโอ้เช็คอินนานอืม
กว่าจะได้ห้องอีกอะไรครับกว่าจะได้นอนตื่นเช้ามาโดนมีตารางที่แน่นมาก
อืม
ไอ้เหี้ยโทษเราโทษคนอื่นเยอะแบบว่ะ
สำหรับผมนะอ่ะผมชวนแชร์ก่อนแล้วกันจะได้ว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนดูผมโอเคคือมันแพ้กันด้วยคำว่าจังหวะของเกมถ้ามองคุณภาพฝีมือนะเราไม่ได้หนีกับเขาเลยแพ้กันจังหวะ
เออ ครับ แต่ผมตัวผมเองวันนี้ผมเอาตรงถ้าเกิดว่าเด็กชุดนี้นะ
เออ
ถ้ามันไม่ได้มีเกมแค่นี้ผมว่าดีหมายถึงว่าแบบไม่ได้แค่แข่งกันสามเกมแล้วจบอ่ะ
อ๋อไม่ได้เป็นทัวร์นาเมนต์สั้น
คือถ้าเกิด ใช่ใช่ถ้าเขาเป็นแบบว่าได้มี
ๆห้าหกเกม
ได้ห้าเกมขึ้นไปอะไรเงี้ยผมว่าเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆถ้าทางทางทางบ้านได้ติดตามก็คือเด็กเด็กทั้งหมดเนี่ย
เออ อยู่ในลีกแต่ก็จะกระจายกัน
เขาอยู่ในลีกแต่เขาก็กระจายไปต่างทีม
อืม
แล้วก็เอามารวมกันมันเหมือนก็เหมือนกับแบบมันกำลังจะดีอ่ะมันกำลังจะดีอ่ะมันดีอ่ะ
อืม ยังต้องใช้เหมือนพี่บอกเมื่อวานว่าขอวีคหนึ่งให้หลอมอีกหน่อยกำลังสวยเลย
ถ้าถ้าถ้าวีคหนึ่งอ่ะสวยเลยแต่ว่าเอาอันนี้เราก็ก็ต้องยอมรับแหละว่าเวลามันใช่เต็มที่
ก็เต็มที่ละเต็มที่เป็นไงบ้างสรุปวันแรกเป็นไง
ภาพรวมโอเคครับ แต่ถ้าเรื่องของเกมคือผมคิดว่าต้องแก้เรื่องเกมรับอะคือวันนี้เราสองสองเกมเกมนี้น่าจะเห็นชัดเลยว่าเราโดน
อืม
transition เยอะมาก
เยอะมากนะ transition เขาเร็วอืม
เยอะมาก ใช่แล้วคือแบบเราลงมารับได้ไม่ทัน
อืม
แล้วคือแบบว่าคือการเตรียมตัวอย่างที่โค้ชเก่งแจ้งอ่ะคือเราน้อยไปนิดนึงคือเรื่องพวกนี้เราต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ต้องให้เด็กๆ
อืม
คือเหมือนให้ให้เขาเรียนรู้จากตรงเนี้ยเยอะๆหน่อยนึง
อืม
เพราะว่าจริงๆถ้าเขาทำได้อะมันจะทำให้เขาเอ่อพัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่งอีกขั้นหนึ่ง
อีกระดับหนึ่งเลย
คือเรื่องเรื่องเรื่องเกมป้องกันต้องยอมรับวันนี้เราในเกมเนี้ยไม่ดีไม่ดีเลยนะครับแล้วก็เกมบุกก็ทำไม่ได้ด้วย quarter สองเราตื้อมากเราผมผมไม่แน่ใจ stat เพราะผมไม่มี stat แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าเราแต้มได้ได้น้อยมากได้แค่สามแต้มแต่ที่แน่ๆนะแต่ที่แน่ๆครับเด็กๆได้ประสบการณ์แน่นอน
สามแต้ม
ใช่ต้องขอบคุณขอบคุณ YBL Thailand เลยนะครับว่า
Under Armour ด้วยนะรายการ นี้
Under Under Armour ด้วยนี่นี่นะครับ Under Armour นี่ไง ต้องขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับที่ที่ให้เด็กๆได้แบบว่ามารวมตัวกันแล้วได้แข่งรายการใหญ่ๆแบบนี้คือเมื่อกี้ตอนหลังเกมอ่ะพอบรรยากาศมันแพ้มันคุยอะไรมันก็จะแบบ
ซึมซึม
มันจะนอยไปหมดผมอยากจะคุยกับเขาตัวต่อตัว
อ่าเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันเคลียร์กันคืนนี้
ส่วนใหญ่ผมผมชอบทำแบบนั้นมากกว่าการมาคุยกันอ่ามันมันมีเกมมันมีอะไรยังไง detail ยังไงบ้างอะไร
detail detail ของแต่ละคน รอดไหมวันนี้รอดไหม
วันนี้
วันนี้รอดไม่รอด
รอดแน่นอนเลยครับ
เมื่อวานผลงานเป็นไงบ้าง
เอ่อทำได้ดีกว่านี้ครับ
ทำได้ดีกว่านี้วันนี้เราเจอใคร
เราเจอจีน
วันนี้เรามีแค่เกมเดียวใช่ไหมเกมที่สองคิดว่าไง
เอ่อ ทำเต็มที่ครับ
ที่นะไปพี่ไปคุยกับโค้ชหน่อยพี่ไปคุยกับโค้ชหน่อย
วันนี้อากาศดีอันดับแรกอากาศดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานร้อนมากวันนี้ฝนตกทั้งวันทำให้อากาศ เย็นขึ้นแล้วก็ แอร์วันนี้แอร์เย็น ครับแอร์เย็นเมื่อวานสองเกมนี่เจอแต่ร้อนๆงั้นเลยครับเด็กไม่ไหวนะครับแล้วก็เมื่อกี้มีโอกาสได้พาเด็กๆไปยืดกล้ามเนื้อเพราะว่าน่าจะล้ากันมาสองวันละเมื่อวานไปยืดกล้ามเนื้อมาแล้วก็เมื่อวานเราชนะหนึ่งแพ้หนึ่งวันนี้โอกาสที่เราจะเข้าชิงยังมีอยู่ นะครับเราก็แค่วันนี้ทำให้ดีที่สุดคือต้องชนะ แล้วก็ลุ้นให้อีกทีมให้ฮ่องกงแพ้มันจะได้เป็นเป็น three way คือสามเส้า นะครับผมก็ก็ดูกันครับว่า ว่าอะไรจะเข้าทางเราบ้างไหมสิ่งที่กังวลจริงๆก็ ทีมทีมอื่นผมไม่ได้กังวลนะครับเป็นเป็นกังวลทีมตัวเองนี่แหละว่าวันนี้เขาจะ เด็กๆจะเล่นยังไงเล่นดีไหมนะครับอะไรฝากติดตามด้วยนะครับนะฮะเด็กๆจาก วาย บี แอล ครับ YBL Thailand
โค้ชนะครับเป็นไงบ้างครับโค้ชสำหรับการมาเซี่ยงไฮ้ของเราในวันนี้
สวัสดีครับ ก็สนุกดีครับได้ประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมาก แล้วก็ได้เห็นทีมจากต่างประเทศเยอะมากครับ แล้วก็มีทั้งจีน ญี่ปุ่น ออสเตรเลียสรีระดีมาก คือเราคิดว่าเด็กเราโตแล้วตัวตัวตัวใหญ่แล้ว แต่เด็กทีมอื่นก็สูงใหญ่เหมือนกันตัวใหญ่แบบบางทีออสเตรเลียเขามา ร้อยเก้าสิบ เฉลี่ย ร้อยแปดสิบห้า ประมาณเนี้ย ทั้งนั้นเลย เรื่องความกังวลก็อย่างตามโค้ชเก่งเลยครับ ก็คืออาจจะแบบไม่ได้กังวลเรื่องอะไร แต่เรื่องสภาพอากาศมากกว่ากลัวเด็ก ๆ ไม่สบาย เพราะบางทีร้อนก็ร้อนไปเลย อยู่ๆฝนจะตกก็ตก แล้วก็แบบอาจจะมีสลับฝนสลับร้อนอย่างเงี้ย เด็กก็จะแบบไม่สบาย แต่ก็จริง ๆ เด็ก ๆ ก็เต็มที่ แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองในเรื่องของเกมรับนะครับ ก็คือดีขึ้นไปตามลำดับ ก็อยากให้จริง ๆ มันก็มีอยากให้มีทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ยต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีเป็นโอกาสที่ดีมากขอบคุณ วาย บี แอล มากๆครับ ที่เปิดโอกาสให้เด็ก ๆ ด้วยแล้วโค้ชด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โค้ชบุญชูเมื่อเช้าเจอญี่ปุ่นไปเป็นไงบ้าง
หนักครับ <laughs> จริงๆผมคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่มันดีมากๆครับสำหรับเด็กๆได้เห็นเหมือนทีมของเหมือนสไตล์เล่นบาสของญี่ปุ่นระบบใหม่ที่ไม่ค่อยเจอมาก่อนนะครับพี่เด็กเราน่าจะตื่นเต้นนิดนึงก่อนถึงเกม แต่ก็คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่เขาเก็บไว้ได้เพื่อพัฒนาตัวเองในอนาคตครับ
เริ่มมาเริ่มมาลง เฮ้ยเด็กๆไปเอาบอลมาแล้วคุณต้องรีบ lay up เลย lay up ตอนนี้ผมไม่บังคับใครจะ lay up ใครจะ shoot ได้แล้วแต่เพราะเวลาเราน้อย จังหวะที่คุณเลี้ยงบอลมาอยากให้คุณ speed speed มาป้าง speed มาให้เร็วที่สุด แล้วก็คุณจะเข้าทำคะแนนโดยการ lay up หรือ shoot แล้วแต่คุณเลย โอกาสเข้ารอบโอกาสชิงมันยังมี ก่อนที่คุณจะไปพึ่งคนอื่น ก่อนที่คุณจะพึ่งคนอื่น วันนี้ตอนนี้ เกมนี้คุณต้องทำเพื่อตัวเองก่อน คุณต้องเอาให้มันชนะให้มากที่สุดนะครับ ไม่ต้องกดดันตัวเอง เล่นไปตามสไตล์ของตัวเองนะครับ เล่นตามสไตล์ของตัวเอง ป้องกัน ป้องกัน ป้องกันนะครับ แล้วก็ ทำให้มันชนะ แล้วค่อยมาลุ้นอีกทีมหนึ่งเอาโอเค
Y B L on three one two three
สิบ rebound สิบ rebound
เป็นไงบ้างสองวันละสองเกมผ่าน
สนุกครับ สนุกมากๆครับ พอดีเมื่อวานเราก็ได้ชนะ แต่วันนี้เราก็โดน เราแพ้ครับ เราโดนเหมือนที่ญี่ปุ่น press เต็มสนาม defense ของเขาโอ้โห
อืม
โหดมากครับ จริงๆ มันเป็นประสบการณ์ของที่ดีมากๆสำหรับเด็กเราอะครับแล้วสำหรับผมด้วย
จังหวะของเกมนะเปิดไม่ดีนะเปิดไม่ดีแล้วก็ยาวเลย
ได้เห็น เปิดเปิดไม่ดีครับเปิดไม่ดี นี่จริงผมรับความผิดชอบครับกับการเหมือน set line up ใช่ไหมครับเนี่ยพรุ่งนี้ถ้าเราจะเข้ารอบเราต้องชนะ
อืม ผมผมต้องบอกอย่างนี้เลยคือเผื่อคนดูไม่เข้าใจนะเพราะว่าผมว่าเวลาเราเปิดแล้วโดน run นะพี่โจรายการอื่นอ่ะมันจะง่ายกว่านี้เพราะเวลามันแบบมันเป็นเซตอ่ะแบบเวลามันหยุดไงแต่พอเนี้ยแม่งเราเปิดไม่ดีปุ๊บเวลาแม่งไหลแล้วแล้วไอ้ตอนนั้นเทคนิคอะไรไม่รู้กรรมการก็เวลาไหลไหลไหลเราแม่งไหลยากยากจริงมีอะไรหลังเกมไหม
ผมก็ผม อืมมีมีมีเยอะครับจริงๆกับทีมเราใช่ไหมครับเนี่ยมีประมาณ ห้าหก คนที่ได้ไปเวียดนามแล้วก็ก่อนนั้นก็อยู่ด้วยกันกับ
อืม
ไอ วาย บี ซี แล้วก็มีเด็กที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเติมใช่ไหมครับใช่ไหมครับเนี่ยก็สำหรับผมผมก็ยังคิดดูว่าเหมือนกับรายการนี้ใช่ไหมครับเราต้องเปลี่ยนไม่ใช่แค่ทุก
มาเติมมาเติมมาผสมผสมชุดนี้เออ
ห้า นาทีแต่ quarter เต็มๆเลยเราสามารถเปลี่ยนเหมือนผู้เล่นไม่ได้เปลี่ยนชุดไม่ได้
อ่า เราเปลี่ยนชุด เอามันเราเปลี่ยนอิสระไม่ได้ไม่เป็นบาสปกติ
ใช่ใช่ครับมันก็จะยาก
แก้ยากแก้ยาก
ใช่ครับก็ปกติสำหรับผมในเหมือน quarter แรกถ้าเห็น run โอเคผมจะสามารถเอาคนเหมือน defensive player ลงเข้ามาเขาห้ามเปลี่ยนก็หกคนที่ลงเหมือน
โอ้เขาห้ามเขาห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยนอ่า
quarter แรกต้องเล่นทั้ง quarter เลย
อืมยาก
เดี๋ยวนี้มันมันยากครับแต่ก็
คือบาสมันคิดต้องคิดมาแล้วต้องลงล็อกซึ่งแก้หน้างานไม่ได้เลย
ครับก็จริงๆมันต้องขึ้นกับเหมือนผู้เล่นหรือคนที่อยู่บนสนามใช่ไหมครับแต่ก็ดีครับผมก็คิดว่าเด็กเราใหญ่กว่า
อืม อืม
สูงกว่าคิดว่าจริงๆฝีมือทักษะเหมือน individual skill มันดีกว่าแต่
ไม่ไม่หนีไม่หนีกันพอๆกัน
ใช่ครับแล้วก็ทีมญี่ปุ่น เนี่ยเขาไม่
จิ๋วแจ๋ว
ใช่ครับไม่ได้มีอะไรมากแต่การที่เล่นเป็นทีม
ทำได้อืม
ดีมากๆครับ
ประสบการณ์
ใช่ครับดีใจที่เนี่ยเด็กเราได้กลับไปแล้วก็บอกเฮ้ยได้เจอญี่ปุ่น
นะ อืมอืม
คนละเรื่องเลย
น่าจะเป็นบางอย่างให้เขากลับไปปรับปรุงแก้ไขน่าจะดีขึ้นพรุ่งนี้เราเจอใคร
ครับ ครับ ทีมจีนแหละครับทีมจีน
ไหวอยู่
ได้อยู่ครับจริงแต่ทีมนี้ก็ชนะญี่ปุ่นเมื่อวาน
อ อ๋อทีมตัวใหญ่ทีมตัวใหญ่ทีมตัวใหญ่
ชนะก็ ใช่ครับชนะญี่ปุ่นประมาณสี่แต้มก็ถ้าเราจะเข้ารอบเราต้องชนะเขาประมาณ
ชนะเนอะจะเป็นสามเส้า
ใช่ครับแล้วก็จะ
เอาชนะก่อน
ครับ
ไหวอยู่ปะ
แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอน
บอกคนดู
เกมนี้เราเล่นเป็นทีมไม่เหมือนเกมที่แล้วเรา improve จากเกมที่แล้วดีมากทุกคนเล่นเป็นทีมกันทุกคน
คิดไงกับลูกจบที่แบบเหมือนทั้งเกมไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วมายิงลูกสุดท้ายแล้วชนะเลย
อ๋อ
ไหนลองบอกเขาหน่อย
ก็ รู้สึกดีมากเลยครับ เพราะว่านั่งเบนซ์มาตลอดเลยครับ
Yes sir
ยังไม่ได้ลงในสนามเลยครับ แล้วพอได้ลงก็ก็ยิงลงเลยครับก็
นะ คุณคุณลูกคุณเท่เลยนะคุณดูดีใจลูกนั้นนะ
ใช่ครับ ดีใจที่ได้แต้มครับ
พี่ฮิมเป็นไงเกมนี้
สนุกมากครับ แล้วก็มันแบบ heated แบบเขาจะหาเรื่องเราครับ ผมเกือบลุกออกจาก bench แล้วครับ
โคตรเดือดโคตรเดือดเลยครับ
คิวเอกับไททัน
แบบโคตรเดือดโคตรมัน
เกมนี้เดือดมากพอเช่กับอินจีเกือบต่อยเขาแล้วครับ
อันนี้คอมเมนต์เรานะ ไอ้รายการนี้เป็นไงบ้างมามาที่จีนเป็นไงบ้าง
ก็ สนุกครับ แต่เอ่ออากาศไม่ค่อยดี
ผ่านมาสามเกมแล้วพอใจผลงานทีมไหมคิดคิดว่าเราจะเล่นได้ดีขนาดนี้ไหม
ผมคิดว่าไม่ครับ เพราะเราซ้อมเราซ้อมน้อยมากครับ
แต่ทุกคนก็จูนกันได้เร็วมากเลยนะ
แต่ ใช่ครับ เพราะบางคนก็เล่นทีมเดียวกัน แล้วก็รู้ใจด้วยกันครับ
พอใจไหมรายการนี้สามเกม
พอใจมากครับ เล่นก็ภูมิใจผลงานตัวเองมากครับ
เป็นไงบ้างครับผลงานรอบอันนี้เราจบรอบแรกกัน
สวัสดีครับ รอบแรกจบจบแล้วแต่ว่ายังมีติ่งให้ลุ้นอยู่
เป็น
มันอาจจะเป็น three way หรือว่าอ่าเป็น
สามเส้า
สามเส้า
เราต้องลุ้นให้ฮ่องกงแพ้จีนที่เราชนะมา
ใช่ครับ
เราถึงจะเป็นสามเส้าแต่ถ้าฮ่องกงชนะเขาจะเป็นที่หนึ่งของสายแล้วเราเข้าที่สองซึ่งรายการนี้มันจะเป็นไขว้ไหมหรือมันจะเป็นยังไงเผื่อคุณผู้ชมไม่รู้
แล้วก็เราเป็นที่สองครับ ไม่ใช่ครับมันเป็นมันเป็นวางมาเลยว่าที่หนึ่งจะที่หนึ่ง
อืมเป็นสี่ทีมอย่างนี้หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่
ที่สองที่สองสามสามสี่สี่ ใช่ก็ชิงชิงที่หนึ่งชิงที่สามก็ไล่ลงไป
อืมเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีลุ้นนิดนึง
ก็มีครับมีติ่งให้แอบลุ้นได้อยู่ครับ
ผลงานรอบแรกเป็นไง
รอบแรกเกมหนึ่งดีมาก เกมสองไม่ดี เพราะว่ามันแข่งวันเดียวกันแล้วก็
อืม ยมนะอืมเออ
เราเราเราโทษไปก่อนเราโทษไปก่อน เกมสองเราเล่นไม่ดีเพราะว่ามันร้อนมากแล้วก็เด็กเล่นสองเกมแล้วแล้วก็ เด็กเริ่มเหนื่อยเริ่มหน่อย แล้วก็เกมสามวันนี้เล่นดี
นี่ดีมากนะ
วันนี้เล่นดีเล่นดีเล่นได้ดีทำคะแนนได้ป้องกันได้
ดีมากดีมากดีมาก ทักษะได้ฝีมืออารมณ์
รักษาได้ ใช่ผมก็ว่าส่วนหนึ่งก็มาจาก YBL นะ
อ่ะเราเป็นลีกยาว
นะครับ ใช่เป็นประสบการณ์ที่ที่เด็กๆเขาได้ประสบการณ์มา แล้วก็เอามาเป็นบาสทัวร์นาเมนต์แบบนี้แล้วเขาจัดการอารมณ์เขาค่อนข้างได้ดี
ๆอืม
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับเด็กๆก็เต็มเต็มที่ทุกเกมเลยเล่นเต็มที่เต็มร้อยเกินร้อยด้วยบางคน
ได้
ครับ